เสนอละครสั้นเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณธรรม ธรรม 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 ณ ห้อง 1/1
วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียน หลักคิดง่ายๆ ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต แต่จำมาของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวครูถามนะคะนักเรียนคะ เศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรคะเด็กชายตุ้ม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอเด็กชายตุ้ม
ใช่ครับครู
โอ้ย บ่ฮู้อะไรงั้นดอก มีใครจะตอบอีกไหมคะ
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูขอตอบ เศรษฐกิจพอเพียงก็คือแบบการใช้ชีวิตที่มันโอเคค่ะครู คือไม่ต้องรวยมาก แต่ก็พอ ไม่จนเกินไป ใช้เงินแบบมีวิธี รู้จักเรียก รู้จักวางแผน อะไรที่จำเป็นก็ซื้อ อะไรที่ไม่จำเป็นก็คิดดูก่อน แต่ถ้าลดราคานั่นแหละถือว่าจำเป็นค่ะ
คำตอบเมื่อกี้ฟังดูดีนะ แต่เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายความว่าแค่ใช้ชีวิตให้รู้สึกโอเคอย่างเดียว เศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดในการดำเนินชีวิตที่สอนให้เราพอประมาณ มีเหตุผล และมีความหวังดี งั้นคาบนี้ครูขอไปแค่นี้นะคะ พักเที่ยงได้เลยค่ะ
ขอบคุณจ้าคุณครู
Pose for the fans. Pose for the, pose for the, pose, pose for the fans. Pose for the, pose for the, pose, pose for the fans. Pose for the fans.
โอ้ย เรียนไปทำไมอ่ะ สมองจะระเบิดแล้ว คณิตก็ไม่เข้าใจ สังคมก็จำไม่ได้ โธ่ นอนดีกว่า
โอ้ย ฉันก็ว่าอะไรฮานาโกะจัง เรียนไปก็ไม่ได้ด้วยก็ดีนะ ถูกต้อง ตัวแม่ไม่เน้นเรียน ตัวแม่เน้นใช้ชีวิตค่ะ
เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นสิ การเรียนการลงทุนระยะยาวนะ
ลงทุนอะไรก็ให้มันได้กินเลย ฮ่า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  เอ๊ะ อะไรนี่ อุ้ย ควันเสร็จเหรอ เอาไปบอกเพื่อนๆ ดีกว่า เออ พูดถึงใช้ชีวิตเสาร์นี้มีคอนเสิร์ตลำไยไฟทองคำนะเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวิอยากไปอ่ะ แม่มาอีกมันแน่นอนเลยดีแหละ
เฮ้ย จริงเหรออยากไปมากแต่เราไม่มีเงินอ่ะ โอ้ยเสียดายจังเลยอ้าย
โธ่นั่นเหนือแค่ตัวเล็กเองนะฮินาโกะจัง
ใช่จ้าตัวแม่ไม่เคยโกงมันหมด ตัวแม่คงไม่ได้ไปค่ะ
อยากไปจังเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะพวกแก บัตรก็แพง ค่าเดินทางก็มี จิบลีก่อนใช้เงินสิ
คิดไปแล้ว คิดว่าอยากไป
โอ้ยชีวิตมันสั้น จะไปเครียดอะไรนักหนา โอ้ยไปเที่ยวกันเถอะ
แต่เราเงินเหลือไม่ถึงพันเองนะ ถ้าไปเดือนนี้จะกินอะไรล่ะ ชิบหายหมดแล้ว
กินมาม่าสิมาม่าก็อร่อยนะถ้าอยู่ดูคอนเสิร์ตฮ่า
หืมนี่แหละ ตัวอย่างของไม่พอประมาณและไม่มีเหตุผล
เอ๊ะจะเอายังไงดีนะถ้าไปไปก็เสียดายสิ มันเตือนไปให้ได้ทำไมดีล่ะทำไมนี้
ไปเถอะไปเถอะไปสนุกนะ
ไปเถอะไปเถอะ
สนุกมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มาเลย
ถ้าฮานาโกะไป ฉันก็ไปด้วย
โอเคก็ได้
ใช่
โอ้ยพวกเสียเงินไปใช้เงินไปเยอะไปไหนสิไปใช้เงินส่วน
ใช่ใช่สนุกแน่เลย
ป้าข้ามถนนหน่อยได้ไหมจ้าเชื่อป้าหรอกป้า อ้าว ป้าได้ไงเนี่ยป้า ได้ พี่ทำอะไรกันอ่ะในโรงเรียนอ่ะ ผมเป็นสภาโรงเรียนนะพี่ ยุ่งอะไรวะไอ้แบงค์ฉันจะเล่นยาฉันจะดื้ออะไรป้า
ป่าพวกเธอกลับบ้านกันเถอะไปไปเรากลับบ้านกันนะ
โอ้ยเหนื่อยมาก
วันนี้เหนื่อยมาก ไคโกะซาตาริกลับบ้านดีๆนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้จ้า
เออฮานาโกะคอนเสิร์ตน่ะเขาเปลี่ยนเป็นคืนนี้แล้วนะจ้าเปลี่ยนเป็นวันนี้แล้วนะจ้าฉันขอโทษที่ฉันบอกผิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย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 
เอาแล้วทำไมเพิ่งบอกตอนนี้ ฉันต้องไปให้ได้แน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว นี่เหรอบ้านใหม่เธอ สวยจังเลยนะ มิดะ
ใช่ เพราะว่าแม่ฉันได้ร้านมาน่ะ ฉันก็เลยย้ายมาอยู่นี่ เพราะว่าบ้านฉันขายอาหารทะเลไงล่ะ ที่นี่มันอยู่ติดทะเล ฉันเลยมาให้มาอยู่นี่
ที่นี่คนดูเยอะจังเลยเนาะ มิดะ อุ๊ย คนเต็มเลยอะ อุ๊ย หลายร้านเลยอะ ฉันอยากมาเที่ยวบ้านเธออีกจัง
ขอบคุณนะ บ้านฉันอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ขอบคุณนะฮานาโกะที่มาส่งนะ แล้วเธอกลับบ้านยังไงหรอ
อ๋อ ฉันเดินกลับน่ะ แต่ฉันว่า อุ๊ย บ้านน่ะใหม่เธอสวยสวยนะ ติดทะเลด้วย บรรยากาศน่าจะดีมากเลยแหละ
การตามคนอื่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่การไม่ฟังใจตัวเองนั่นแหละที่อันตราย บ๊ายบายนะฮานาโกะ กลับบ้านดีๆ นะ
กลับมาแล้วค่ะ
เอา กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก ฮานาโกะจัง แม่ทำกับข้าวอยู่จ้า
หนูเรียนมาเหนื่อยมากแม่ หนูขอไปขึ้นบนห้องก่อนนะคะ ของฟรี ของฟรี
ฮานาโกะ มากินข้าวเร็วลูก
อ๋อ ค่ะ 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 เดี๋ยวลงไปค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย ทำไมรู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่าง ฮะ ลืมไปเลยว่าไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนคืนนี้ ชิบหายแล้ว กูลืมไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย วาย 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 สายแล้ว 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 เอ๊ะ คุณแม่ ค่ะ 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 คุณแม่ค่ะ
ว่าไงจ๊ะ ฮานาโกะ
จะพูดไปไงดี ต้องกล้าพูดออกไปสิ พูดออกไป พูด คุณแม่คะ หนูขอเงินหน่อยค่ะ 1,000 ค่ะ หนูจะไปเรียนพิเศษค่ะ คืนนี้เลยค่ะ หนูรีบมากเลยค่ะแม่
Oh my god 1,000 ขอเงิน 1,000 ไปเยอะจังลูก จะเอาไปทำอะไรเหรอ
พอดีพี่ติวเตอร์เขาเก็บเงินเพิ่มค่ะ ค่าวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อันนี้นะฮานาโกะลูก กลับบ้านมาเร็วๆ ได้ละ
ขอบคุณนะคุณแม่ หนูจะกลับมาเร็วๆ เลยค่ะ <laughs> จะกลับมาเร็วๆ เลยค่ะ
โอ้ย ยายนะโกะนี่มันช้าจริงๆ อะเนี่ย ฉันน่าเริ่มมาแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ย
แป๊บ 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 ฉันโทรหามันอยู่ ฉันโทรหามันอยู่
ตอนนี้ฮานาโกะอยู่ไหนนะ ทำไมถึงมาช้าขนาดนี้
โอ้ย ขอโทษ ขอโทษจ้า ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว โอ้ย พอดีติดธุระนิดหน่อยน่ะ ขอโทษด้วยนะ
ไป ไป เข้างาน เข้างานกัน
สลาได้เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอมีแฮง คิดฮอดอ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเอาเบาๆ แน่เด้อ ยามเธอมีแฮง เจ้าบ่าวเงินตาหน้าตากล้อมาทางทองใจน้อง
ยังไม่นอนอีกเหรอ ฮานาโกะ
แม่ หนูขอโทษค่ะ หนูโกหกแม่ หนูไม่ได้ไปเรียนพิเศษ หนูเอาเงินไปคอนเสิร์ตค่ะ
โอ้ my god แม่เสียใจที่หนูไม่ซื่อสัตย์ เงิน 1,000 มันอาจไม่มาก แต่ความไว้ใจของแม่มีค่ามากกว่านั้น นี่แหละลูก คือสิ่งที่เรียกว่า หลงไปกับความอยาก เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้แปลว่าไม่สนุก แต่คือการรู้จักพอดี ใช้เท่าที่จำเป็น และคิดถึงอนาคตก่อนตัดสินใจ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปนี้หนูจะคิดก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้เงินตามอารมณ์อีก
ผิดได้ลูก แต่ต้องเรียนรู้จากความผิดและไม่ทำซ้ำ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ หนูสัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้น
กลัวฉันจะไม่เสียใจ กลัววันหนึ่งจะหายไป ฉันกลัว เพราะฉันมีเธอคนเดียว คือเธอคนเดียวละ จะเป็นเพียงคนเดียวอยู่เสมอตลอดไป เธอคอยวันลาช่วยหยุดหมุนเรื่องเดินช้าๆ ให้เธอกับฉันได้ทบทวนเรื่องราวเราสองคนจบลงใช่ไหม